จ้าขอบคุณยายด้วยที่เป็นกำลังใจให้แม่พิกูลจ้าจ้าเป็นกำลังใจให้กันจ้าแม่พิกูลจ้า ยาย ไม่ค่อยจะเห็น คุณยายก็ถามไปบ่อยๆนะคะว่าไปยังไงนะการมองเห็น ว่าแม่เสงี่ยมจบไปแล้วแม่เสงี่ยมยังทำงานส่งคลิปเหมือนเดิม มาให้เพื่อนๆเห็นเงี่ยมก็เลยถูกระงับอยู่6 วันแต่ก็ได้3 วันก็ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นก็ ทำนาทีได้ขึ้นเยอะแล้วก็จบในวันนั้นโดยไม่รู้ตัว บังเอิญยังไม่ได้เตรียมคลิปแต่ยังที่เราว่ามันผิดนั่นออก นาทีก็จะได้ไม่ถูกลบนะคะ ก็จะได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเรา 5,000 หรือยังคะ ถ้ายังไม่ครบเราก็ทำเพิ่มเพื่อนไปพร้อมๆกับ เพิ่มนาทีนี่แหละค่ะสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนใหม่คนใหม่ก็ไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับเราก็คือไปดูไปชมคลิปไปดูอะไรให้เรานั่นเองนะคะเราก็กลับมาให้นาทีเพื่อไลฟ์สดยังไม่เป็นเวลาแน่นอนนะคะ คุณพี่กูลบอกแม่พี่กูลบอกว่าสวัสดีทุกคนจ้า ใจคุณยาย ตลอดพักหลังมาก็หายเงียบไปเลยหรือว่า เขาดันไป เพราะอะไรคะเพราะว่าผิดเนื้อหาของข้อ2ข้อ2นี่ ร้ายแรง เนื้อหาผิดกับเนื้อหาบ้านสวนก็ไม่ไกลหรอกค่ะเจริญอยู่แต่ว่าก็ยัง น่าอยู่มากๆเลยวิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยคุณยายสมเจตก็เหมือนกันย้ายจากที่เนาะธุรกิจยุ่งเกินไปหรือเปล่า ทำไมคุณแม่เสงี่ยมไม่เห็นคุณยายไม่เห็นเลย พักหลังๆนี้ไปเลยค่ะ ขอบคุณมากที่เข้ามานะคะไป ดูสระบัวด้วยนะคะแล้วไปดูสวนยางด้วยนะไปปลูกบัวนะจ๊ะคุณแม่สมเจตจ๋าปลูกบัวด้วยนะคะไปดูสิคะว่ามันงามไหม <laughs> คุณแม่พิกูลบอกสวัสดี ข้อสะสมนาทีทุกคนให้ ลองดูใน5หัวข้อนี้ดีๆเลยนะคะท่องไว้เลยแล้วก็เป็นการแนะนำน้องๆคุณอะไรนะคุณพวงแก้วเนาะคุณพวงแก้ว ขึ้น5-6 โมงเย็น นะคะ ยังเป็นคนใหม่อยู่ว่าอย่างนั้นค่อยทำไปคุณบรรจงบอกว่าหนูไล่ทุกครั้งบางทีมีเพื่อน5 คน 4 คนใช่ใช่คุณบรรจงจ๋า แม่พวงแก้วนะคะคุณแม่สมเจตยังไม่จบเหมือนกันนะคะยังไม่จบผ่านยังไม่ผ่านนาทีเหมือนกัน เป็นเพื่อนว่าเหมือนเขาไม่เปิดค่าการมองเห็นให้ จริงๆบางครั้งเขาทดสอบเรานะคะคุณบรรจงจ๋าเพราะ คุณยายเสงี่ยมก็ทำมาเรื่อยๆสะสมนาทีมาจนเป็นเวลาระงับบัญชีเรานะคะจะเสียเวลาเพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างละเล็กละน้อยนะคะอย่างละเล็กละน้อยเพิ่มเพื่อน4 คน 5 คนทั้งหลายก็จะจบไปเหมือนกัน ความหมายความคิดเห็นก็จะเหมือนกันคล้ายๆกันเลยว่า มีเพื่อนก็ต้องมีจ้าคุณบรรจงบอกจ้าได้จ้าคุณบรรจง ขอบคุณค่ะขอบคุณที่เข้ามานะคะ เข้ามาเปิดเข้าเราก็ อยากจะเล่าสู่ฟังนะคะ ทำให้ 60,000 นาทีจบให้ได้ก่อนแล้วเราเข้าไปเมื่อเช้านี้คุณแม่เสงี่ยมไปเห็นต้นพริกนะน่าจะเอามาตำส้มตำอร่อยเนาะพริกงามงามดกมากๆเลยผิดกฎเขาเมื่อไหร่ก็ผ่านไม่ได้นะคะให้ไปอ่านดูข้อที่3ข้อที่3พวกเราก็จะต้องเอเตอร์แล้วเราก็ มาเปิดค่าการมองเห็นให้เพื่อนๆได้รู้ได้เห็นเราด้วยว่า เรายังมาทำอยู่นะคะ AI เขาก็จะได้เห็นเราว่าเราก็ ยังคงทำงานอยู่ แม่สมเกียรติก็เป็นเพื่อนคุณแม่นี่แหละนะคะคุณแม่พี่กูลก็ดีคุณพวงแก้วบอกว่าเยี่ยมมากเลยค่ะ คำยายแผนบอกว่าสวัสดีค่ะพี่สมเจตนะคะ สวัสดีกันค่ะมาเจอกันรู้จักกันแล้วมาเจอกันในห้องคุณแม่เสงี่ยมอีก คุณผ่องศรีสวัสดีทุกคนในห้องส่งจ้าของแม่เสงี่ยมนะคะคุณแม่ผ่องศรีทำให้นาทีเราแน่นอนและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้เวลารอบของเราให้แน่นอนด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณยายแผนคุณยายแผนบอกเราก็จะมักจะโดนแต่ก่อนเราไม่รู้เรื่องเราเข้ามายายเข้ามาไม่มีใครแนะนำไม่มีใครสอน มาเองเลยเราก็จะมักจะโดนแต่ก่อนเราไม่รู้เรื่องเราเข้ามายายเข้ามาไม่มีใครแนะนำไม่มีใครสอน มาเองเลยใหม่ก็ ค่อยๆทำไปนะคะเอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้นะคะคุณพวงแก้ว มือใหม่นี่อยู่ไหนเตรียมคลิปยาวไว้สัก 2-3 คลิปนะคะ เตรียมคลิปยาวไว้สัก 2-3 คลิปเผื่อวันใดที่นาทีเรามาถึง 60,000 นาทีแล้ว วิดีโอ ไลฟ์สดนะคะของท่านผู้มีความรู้นะคะ ส่วนข้อ2นั่นเกี่ยวกับเนื้อหานะคะเนื้อหาที่
ก็เปิดอยู่นี่แหละ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะสวัสดีชาวเฟซบุ๊กทุกท่าน วันนี้ว่างก็เลยจัด2 บ่าย 2ค่ะเพื่อนๆจะได้ไม่ง่วงนอนนะคะคุณสมรบอกว่ามาทักทายจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราคุณวานิลาด้วยนะคะ คุณวานิลาเขาเข้าใจมากอยู่แล้วล่ะนะคะ เอาละค่ะ ดีใจอยู่5คนก็ดีใจ แต่วันหลังมาไม่มีสักคนก็มีนะคะ คุณบรรจงแม่เสงี่ยมนี่นะ ผ่านประสบการณ์มามาก2คน3ก็เป็น ที่ผ่านไปเรียบร้อยนะคะ กำลังใจก็มาจากเพื่อนๆและละ มาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะคุณยายแผนจ๋าคุณยายแผนขอบคุณนะที่กดไลค์ให้เมื่อเช้านี้ปลูกบัวปลูกบัวหวังว่าทุกคนคงเข้าใจกัน คุณบูนนะคะ คงจะรู้จักกันแล้วนะคะ คุณแม่พิกุลกับคุณยายแผน รู้จักกันหรือยังหรือว่าเพิ่งมา ติดอยู่ข้อ2หลายคนทีเดียวที่ยังตั้งค่าไม่ได้จบก่อนแม่เสงี่ยมอีกยังตั้งค่าไม่ได้ก็มีใช่ใช่ไปดูเลยค่ะ ไปดูในสวนเลยนะคะ ดูในสวนยางด้วย ในสระบัวด้วยนะคะ คุณสุพรรณีบอกว่าสวัสดีแม่พิกุลค่ะ คุณพวงแก้วบอกว่ามือใหม่ ถ้ามือใหม่ขึ้นไลฟ์สดหรือยัง ถ้าไลฟ์สดตอนไหนเวลาไหนก็บอกแม่เสงี่ยมนะคะ คนที่แม่เสงี่ยมรักนะคะห่วง ก็อยากจะให้ไปได้ดีสวยงามไม่มีอะไรสะดุดนะไม่ค่อยจะเจอกัน หรือว่าไปทำ อะไรนะ ธุรกิจอยู่สม่ำเสมอเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เวลาแล้วก็จะขอบคุณเพื่อนๆในณโอกาสนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจเพื่อนๆอยู่เสมอเหมือนกันนะคะ คุณพวงแก้วบอกว่าคุณแม่คะขออนุญาตจะลดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องจัดรอบให้เป็น เวลาที่สม่ำเสมอ ถ้าอยากจบ 60,000 นาทีเร็วคุณแม่เสงี่ยมขอแนะนำ3รอบนะมาทัก แวะมาทักส่งกำลังใจจ้า ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ หนาวไหมคะที่เข้ามา วันไหนคุณแม่เสงี่ยมทันในรอบไหนแม่เสงี่ยมก็จะไปให้กำลังใจคุณวานิลาแต่ทำให้คุณพวงแก้วบอก <laughs> มันก็เป็นไปธรรมชาตินะคะ คุณพวงแก้วจ๋าเดี๋ยวแม่เสงี่ยมจะเข้าไปดูคุณพวงแก้วนะคะ ก่อนที่เราจะลบถ้าเรามีคลิปอยู่แล้วให้เราลงคลิปไปก่อน แล้วก็ไปลบคลิปที่มันอยู่ในภาวะเสี่ยง ไปตามกันได้นะคะ ตามนี่ไปแบบว่าไปคิดถึงกันไปเยี่ยมกันนะคะ คุณสมเจตทักทายคุณพวงแก้ว หรือคนใหม่ เราจะต้องสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน ยังไงซะคนใหม่เรา มา วิดีโอ ไลฟ์สดนะคะของท่านผู้มีความรู้นะคะ ส่วนข้อ2นั่นเกี่ยวกับเนื้อหานะคะ เนื้อหาที่ถ้าปลูกเต็มสระแล้วใครอยากได้พันธุ์มาเอาไปทำพันธุ์ได้นะคะ คุณแม่สมเจตจ๋าบ้านไม่ไกลค่ะ เมืองเลยกับอุดรไม่แล้วเราจะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่อยู่ 60,000 นาทีแล้วก็จะข้าม 60,000 นาทีไปก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะคะคุณแม่สมเจตจ๋ายายแผนก็บอกว่าสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีคุณบรรจงนะคะ บรรจงจบก่อนคุณแม่เสงี่ยมอีกก็คงจะเลื่อนมีคลิปติดอยู่2อันเก็บถั่วกับดอกไม้ ก็เลยลง2คลิปนั้นไปก็แปลว่าเท่านั้นเองอีก2วันอยู่ทาง เหนือหนาวหรือเปล่า อยู่ทางบ้านเราก็ไม่หนาวเท่าไหร่แล้วล่ะตอนนี้ จะร้อนไปด้วยซ้ำไปขอบคุณค่ะยายแผนคุณยายแผน ขอบคุณนะคะขอบคุณยายแผนจ้าสวัสดีค่ะนะคะ คิดถึงอยู่นะคิดถึงอยู่เป็นยังไง คาเฟ่เสร็จหรือยัง ใจแต่ละวันมาเจอกัน